เก้าอี้แคมปิ้งและโต๊ะแคมปิ้ง Wthb Outdoor ไม่ว่าจะไปเที่ยวชลบุรี เที่ยวเขา เที่ยวทะเล หรือว่าจะเป็นสะพาน ชลนาถวิถีก็สามารถที่จะมากางหลังรถแล้วนั่งได้สบายนั่นเองครับ ในส่วนของเก้าอี้จะมีทั้งหมด 4 สี สีกีแบบนี้ สีดำแบบนี้ สีเขียวแบบนี้ และสีขาวนั่นเองครับรองรับหนักอยู่ที่ 150 กิโลกรัม ในส่วนของถุงผ้าที่ใส่แถมให้ด้วย ในส่วนของโต๊ะนะครับ จะมี 2 สี สีกีและสีดำแบบนี้นะครับผม ขนาดจะมี 3 ขนาดอยู่ที่ 52เซนติเมตรคูณ 52 แล้วก็สูง 50 อันนี้ขนาดกลางครับผม ขนาดกลางนั่งสบายๆแล้วเพื่อนๆประมาณสัก 3 คนนะครับ 4 คนก็ไปในส่วนของขนาด 120คูณ55 และสูง 50 ครับผม ราคา 200 กลางๆ 300 กลาง และ 400 กลางๆ นั่นเองครับร้านค้าส่งไม่เกิน 3 วันสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ถึงนี้ 1 วัน แถมถุงผ้าให้ด้วยนั่นเองครับผม อันนี้ในส่วนของโครงสร้างเหล็กครับผมรองรับน้ำหนักอยู่ที่ 150 กิโลกรัมเหมือนกันนะในส่วนของตัวโต๊ะ และในส่วนของตัวเก้าอี้นะครับผมก็นั่งสบายๆผ้าหนานั่นเองครับฝากกันด้วย สามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้าได้เลยครับ